ครับผม
ถ้าย้อนกลับไปเมื่อสักสามสี่ปีห้าปีที่แล้วอะ
ครับ
ที่แรกที่พี่เปิดเต็นท์รู้ว่าที่ไหน
ที่ไหนพี่
เนี่ยที่นี่แหละนี่คือที่แรกนะ
อ่า
แล้ววันนี้เราก็ย้ายกลับมาที่เดิมใช่ปะแต่แต่ว่าเรามีรถเยอะขึ้นซึ่งเราเปิดเป็นสองสาขาไง
ครับ ครับผม ใช่ครับ
สาขาหนึ่งอยู่ที่
ที่ชีววัน
เชียร์วานใช่เราก็จะมีรถยุโรปที่เราคัดสรรมาแล้วถูกปะ
ใช่ครับพี่
อ่าเรานิยามมันว่าเป็นศูนย์รวมรถยุโรปที่มีคุณภาพมากที่สุดในประเทศไทยในราชอาณาจักรดีกว่าในเมืองมนุษย์ดีกว่าใช้คำนี้
มีคุณภาพ ครับผม อ่า ในเมืองมนุษย์ดีกว่า
คำว่าในเมืองโอ้โหใช้คำว่าในเมืองมนุษย์เลยดีกว่าพูดถึงฟุตบอลหน่อยเมื่อคืนได้ดูไหมแมนยูกับ
ครับ ลิเวอร์พูล
ลิเวอร์พูลพี่เนี่ยเป็นคนที่เชียร์ลิเวอร์พูลตั้งแต่เด็กๆเลยกูเกิดตรงสนามฟุตบอลอะตรงข้างหลังอะตรงโกข้างหลังอะอันนี้รถพี่นะอันนี้รถส่วนตัวพี่นี่นี่รถส่วนตัวพี่เลยใช่ซื้อมาใช้เองพี่เชียร์ตั้งแต่สมัยเดวิดเบ็คแฮมอะเป็นปีกอะ
อ่า ครับ ครับพี่ เป็นปีกขวาอยู่ลิเวอร์พูลเหรอ
เป็นอยู่ลิเวอร์พูลมีกองหลังสูงคนชื่อนะ
เออเฟอร์ดินานด์
เฟอร์ดินานด์กูเชียร์ลิเวอร์พูลในสมัยนั้น
อ่า โหยชุดอันนั้นชุดแชมป์เลยนะ
ใช่ แชมป์นี่ครับมึงดูดิกูติดหลังรถกูอ่ะแล้วมึงก็เขียนนะมึงอ่านว่าอะไรอ่ะอ่านดิเอ้า
เออ แมนยู
อ่ะ
ชนะ
อ่ะ
ลิเวอร์พูล
อ่ะ
สี่
อ่ะ
สาม
เพื่อ
แจ้งให้ทราบ
แจ้งให้ทราบใช่
แต่พี่เชียร์ลิเวอร์พูล
ลิเวอร์พูลตั้งแต่เด็กวันนี้เรามีรถคันหนึ่งจะมาแนะนำให้ทุกท่านรู้จักมาดูรถคันนี้ครับ
ครับ
Honda Jazz ฮะเป็นรถยอดนิยมและเอามาไม่เคยติดมือสักที
ครับผม ครับผม
เป็นรถที่ใครก็ใช้ได้สุภาพสตรี
ใช้ได้
คุณแม่คุณพ่อ
ใช้ได้ ใช้ได้
คุณนาย
ใช้ได้
คุณหนู
ใช้ได้
คุณเมีย
เริ่มใช้ไม่ค่อยได้
เนี่ยจะไม่ได้
ครับผม
เพราะส่วนใหญ่มันใช้เรา
ใช่ครับ
กับรถคันนี้ครับนี่คือ Honda Jazz ปี
สองพันสิบสามครับพี่
ซึ่งนั่นหมายความว่าเป็นตัว minor เรียบร้อยวิธีสังเกต
เรียบร้อยครับ
minor change มาดูนี้ใกล้ๆครับมาไฟหน้าเห็นไหมไฟหน้าทั่วไปมันจะวิ่งจบกันแค่นี้เห็นไหมจบแค่นี้นะ
ครับ ใช่ครับพี่
แต่ถ้าสมมติเป็นตัว minor change แล้วไฟหน้าจะวิ่งยาวลงมาถึงกระจังหน้าเลย
กระจังหน้าตรงนี้
ใช่กระจังหน้าอยู่ตรงนี้แต่ถ้ากระเจียวหน้าอยู่นี่
ครับผม อยู่นี่
เล่นแบบเนี้ย
ครับ
เล่นใน dcar ได้
ครับผม
แต่พอไป dcar ลักชูจะไม่ใช่แบบนี้
เล่นไหม ไม่ใช่แบบนี้
dcar ลักชูจะเป็นแบบนี้ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับต้อนรับเข้าสู่ dcar ลักชูครับและที่เห็นอยู่ข้างหลังผมนี่นะครับนี่คือ Mercedes Jazz ฮะ
Mercedes Jazz
นี่คือ dcar ลักชู
ครับผม
แต่พอเป็น dcar ธรรมดาโหนี่กระจังหน้าฮะ
อันนี้อ่ะ
นี่กระเจียวหน้าฮะ
เออ
นี่เป็นไง
อ่า
แล้วคนส่วน ขอบคุณครับพี่ นี่เขาเข้าใจว่าว่าเราถ่ายอะไรอยู่เขาเขาไม่ได้เข้าใจเนาะ
ไม่ไม่ไม่
ไม่รู้เรื่องนะเออใช่
ใช่
โอ้ยอร่อยอร่อยไม่เท่าไหร่ดูแก้วดิ
แก้วสวยนะ
ดูดิดูแก้วดิเนี่ยดูแก้วอยากได้ไหมฮะอยากได้พิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับได้แล้วกดลิงก์นะฮะเดี๋ยวใต้คอมเมนต์นี้มีลิงก์ให้นะครับอ่ากดลิงก์ตามนี้ได้เลยนะฮะเดี๋ยวเราจะบอกให้ว่าวิธีการได้แก้วทำไงบ้างอยู่ใต้คอมเมนต์นะครับ
เพียงเติมเงินมาห้าร้อยบาท
บา ยไม่ต้องเติมเป็นลิงก์ไลน์
อะไรไง
ใช่ก็ซื้อรถไงเออก็ซื้อรถก็แถมแก้วไป
ครับผม อ๋อ นึกว่าเหมือนแบบพี่คนนั้นให้บอลแม่น พี่คนนี้ให้บอล
ไม่ใช่ ไม่ไอ้เหี้ยเดี๋ยวก็เป็น dcar แปดแปดแปดหรอกทุกวันนี้คนก็สงสัยกูอยู่แล้วเอออ่ะต่อฮะรถคันนี้เป็นรุ่น
ครับผม Honda Jazz ครับ พี่
Honda Jazz รถคันนี้เป็นตัว Minor Change นะครับเป็นปี
ครับ
สองพัน
สองพันสิบสาม ครับ
สิบสาม ครับดูบรรยากาศโดยรอบของรถคันนี้ฮะ
ครับผม
เราจะไม่พูดอะไรมากท่านดูภาพนี้สิครับ กลับมาที่ตัวรถตัวจริงครับ
ครับ
เริ่มต้นที่ล้อก่อนครับล้อรุ่นนี้เป็นของ
ซี อี ยี่สิบแปดครับล้อใหม่ยางใหม่
นี่ ล้อใหม่ยางใหม่ต้องคุยกันว่าล้อใหม่ยางใหม่นะครับมีสองประเภทที่เราจะใช้คือหนึ่งเลยล้องานดีเป็นล้อมือสองส่งทำสีใหม่แล้วมาใส่แม่งเหมือนมือหนึ่งอะเอาจริงๆมันก็ไม่ต่างหรอกเพราะล้อบางล้อก้านสวยงานดีแต่สีไม่ได้ส่งทำสีครับเอามาใส่
ครับ ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ สีไม่ได้ใช่ครับ ใช่
ล้อบางล้องานมือหนึ่งล้อเข้มก้านไม่สวยเราก็ไปส่งทำสีเอามาทำใหม่
เขามาทำใหม่
ก็แล้วแต่ฮะต้องดูแต่สุดท้ายเราจะใช้ล้อที่มันมีคุณภาพและทรงดีที่สุดทุกอย่างที่ผมพูดมามันจะมีสิ่งหนึ่งที่เป็นมือหนึ่งแน่ๆคือยางครับเราใส่ยางมือหนึ่งเลย
ครับผม ใช่
เราอาจจะโกหกลูกค้าเอาบอกบอกเลยเราโกหกลูกค้าก็ได้เอาจริงถ้าถ้าเราไม่ต้องจริงใจนะต่อให้ท่านไปแกะท่านก็ไม่รู้เพราะอะไรเพราะสุดท้ายตอนแกะมันก็มีรอยแกะอยู่ดีท่านก็ไม่รู้
ครับผม ใช่ ไม่รู้อยู่ดี
แต่บอกครับเราบอกตรงนี้เพราะสุดท้ายสิ่งที่เราขายเราขายความจริง
ใช่ครับ
เพราะเราเคยเห็นหลายๆที่ขายความไม่จริงหรือขายการโกหกและสุดท้ายสิ่งที่ท่านได้รับกลับมาคือวงการมันเสีย
ครับ ครับผม
เราไม่ได้มาที่นี่เพื่อต้องการเงินเพียงอย่างเดียวเราต้องการมาบอกทุกท่านว่าของที่ดีแบรนด์ที่ดีโชว์รูมที่ดีมันมีโดยเฉพาะ
ดีค่ะ
เยี่ยมฮะต่อเลยฮะ
ครับผม
ล้อเป็นสีแปดยางใหม่ครับรถคันนี้ครับรถเป็นสีดำซึ่งรถคันนี้ตอนเราซื้อเราก็มีคลิปให้ท่านดูนี่ฮะนี่คือบรรยากาศตอนที่เราซื้อรถกับทางลูกค้าโดยตรงขอบคุณครับพี่
ครับ
สองศูนย์หนึ่งสาม โอเคครับรถมือเดียว ป๊าบ รถวิ่งมาเท่าไหร่ครับ
แสนหกใช่ไหมหนึ่งแสนหก
แสนหกพันสองร้อยรถได้เดิมครับสวยเลยและเราก็นำกลับมาเอามาตกแต่งในสไตล์ของเรานะครับใส่ชุดโหลดของนิยมโช้คอัพเข้าไปใส่ล้อ
ของเรา
ซี อี ยี่สิบแปด ครับโคมไฟเนียนกริบรถคันนี้เรื่องของการชนหนัก
ไม่มีแน่นอนครับพี่
ไม่มีแน่นอนครับถ้าหากว่าท่านได้เห็นตัวจริงยังไงก็หนีไม่ออกรถคันนี้อยู่กับเรามาเนี่ยเรียนตามตรงนานแล้ว
นานแล้วครับ
ถามว่าทำไมถึงอยู่กับเรานานสมัยก่อนเราเคยคิดว่าความรักคือการครอบครอง
ครับผม
รถคันนี้เราอยู่กับเรานานแต่ที่จริงแล้วความรักคือการเสียสละ ถ้าวันนี้ท่านอยากจะได้ความรักจากเราไปท่านมาซื้อคันนี้นะครับผมเสียสละให้ซื้อเถอะครับกูอยากเสียสละมานานแล้ว เอามาดูท้ายรถกันบ้างครับ
ครับผม
Honda Jazz ครับท้ายรถข้อดีของมันคือรถแฮชแบ็กครับรถแฮชแบ็กคือรถห้าประตู
ห้าประตูครับพี่
โดยที่ฝาท้ายเปิดแบบนี้ง่ายๆเปิดฝาท้ายมาเจอเบาะหลังเลยรถนี้สามารถพับเบาะแบบนี้ฮะพึบเข้าไปนี่แบบนี้นี่พับเบาะแบบนี้ได้พึบนี่ใครสายแคมปิ้ง
ต้องมี
ใครสายขนของ
ต้องมี
ก็ต้องดูว่าของของคุณมีขนเยอะไหมใช่ถ้าของของคุณมีขนเยอะ
ใช่ถ้ามีคนเยอะ โกนซะหน่อยโกนซะหน่อย
คันนี้ตอบโจทย์
อ๋อ
เออ
ก็นึกว่าจะต้องโกนซะหน่อยเพื่อเดี๋ยวเผื่อบาดปาก
ครับผมแนะนำให้ไปกังนำคลินิกอะ เรื่องการชนคันนี้ไม่มีแน่นอนนะครับและที่สำคัญครับรถคันนี้ซ่อมที่ไหนก็ได้ครับความหมายคืออะไรมันเยอะ
ไม่มีแน่นอนครับ อะไรเยอะครับ
ใช่ทั่วประเทศไทยมีหมดรถนี้ซ่อมง่ายโดยเฉพาะคันนี้ไอ้เรื่องเสียไม่มีถ้าหากว่าวันหนึ่งมันมีการซ่อมบำรุงเกิดขึ้นถูกมากอะไรนี่คือถูกแบบโอ้โหและสิ่งที่ท่านยังไม่รู้ครับใน
ใช่อะไรถูก
Honda Jazz ที่มันทำได้คือทำได้แบบนี้ครับผมพามาดูสมมติว่าขับรถออกต่างจังหวัดแล้วเรารู้สึกว่าการนอนเต็นท์มันร้อนเปิดแอร์ในรถก็ได้นี่วิธีการนอนบนรถได้นี่สบายแบบนี้นี่นี่ขออนุญาตนะฮะดูนี่ได้อะนะสบายนี่นั่งอย่างนี้เลยวิธีการพับเบาะของแจ๊สครับพับเบาะหน้าหัวหมอนออกเอามาชนเบาะหลังนั่งสบายครับ
ครับผม ครับ อ่า นั่งสบายครับ
ถ้าวันนี้คุณไม่ใช่คนขับแต่แต่ว่าอยากออกต่างจังหวัดมีลูกมีภรรยาอยากนั่งยาวๆนี่นั่งอย่างนี้ฮะเล่นมือถือได้เลยนอนยังได้เลยอะนึกออกไหม
ครับ
นี่นอนคนเดียวนะถ้านอนคนเดียวเป็นอย่างนี้
ถ้านอนสองคนนะพี่
ด้านนอนสองคนจะมีวิธีการนอนใหม่มีวิธีการนอนสองคน
อ๋อ
อ่า
อะไรอะไรอีกคนหนึ่งอะพี่
นอนข้างบนเนี่ย
อ๋อนอนข้างบน
เป็นเป็นแบบเตียงสองชั้น
อ๋อเตียงสองชั้น
ใช่นอนข้างบนได้หลังของคนที่นอนข้างบนไม่ไปกระทบแปรด้วย
อ่า
ถ้าสมมติคุณไปนั่งท่านี้ปึ๊บนั่งท่านี้แล้วถ้านั่งสองคนบางทีหลังอ่ะ
ครับ โดนแต่
มัน
อ่า
คนสังเกตเนี่ย
อ่า คนสังเกตไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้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 นี่อย่างนี้เลย
แต่ถ้าอย่างนี้
นี่สบายปะล่ะอันเนี้ยเอานี่เอาเนี่ยเอาเนี่ยลึกๆเลยอ่ะถ้าโอ้ท่านี้ลึกเลยอ่ะไอ้อย่างงี้ไอ้ไอ้ที่ลึกที่ว่าไม่ได้ทะลึ่ง
อ่ะ ลึกๆเลย อ่ะ
หลับลึกเอ้ยหลับลึกเนี่ย
อ๋อหลับลึก อ๋อ
อย่างนี้สบายแต่ถ้าสมมติว่าไม่ได้ยาวมากนั่งหดแบบนี้นั่งหดนี้
ครับ ครับ อ่า
มันจะไม่ลึกมาก
ไม่ลึกมาก
ติดพุง
ติดพุง
มันจะไม่ค่อยลึกเท่าไหร่
ครับผม
ติดพุงติดพุงคนที่นั่งข้างบนอาจจะรู้สึกแบบขยับยาก
ขยับยาก
แต่ถ้าเราสไลด์ตัวลงไปหน่อยปึ๊บพื้นที่มันเยอะขึ้น
พื้นที่เยอะขึ้นไม่ติดแล้ว
มันจะลึกมันมันมันพอมันไม่อึดอัด
อ่า
มันก็จะลึกขึ้น
ลึกขึ้น
ลักลึกขึ้นนี่หลับลึกขึ้นอ่านี่คือข้อดีของ
หลับลึกขึ้น
Honda Jazz นะครับโอ้โหข้อดีเยอะเอาจริงๆนะไอ้นะเคยใช้
ครับ เคยใช้
ใช้ใช้ทำงานเนี่ยใช้ก็วิ่งงานปกติตากล้องต้องการ
นอนหลับไง
ตากล้องต้องการอะไรอ่ะเออ
เออ ต้องการอะไร
เห็นกูเป็นคนเจ้าชู้เหมือนเซลเปาปะล่ะ
เออ
ถ้ากูเจ้าชู้เหมือนลูกน้องกูนะกูยอมปิดเต็นท์ว่ะ
เออ
ใช่วันนี้ขอตัวลาไปก่อนฮะ
ครับ
ปิดเลยเต็นท์ไม่ไม่ไม่ทำงานแล้ว
ปิดเต็นท์เลย เดี๋ยวทีนี้
อ๋อเดี๋ยวเหรอ
เออ
เออรถนี้วิ่งมาเพียง
หนึ่งแสนเจ็ดพันเท่านั้นเองพี่
อืมวิ่งไปเยอะเลยหนึ่งแสนเจ็ดพันรถสิบเอ็ดปีโอ้โหใช้คำว่าน้อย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 มากครับ
ใช่ครับ รถสิบเอ็ดปี น้อยมาก ใช่ครับ
ทั้งหมดทั้งมวลที่วิ่งมาปีไม่ถึงหมื่นเลยฟอร์ดผมเนี่ยใช้มาไม่ถึงปีสองหมื่นโลแล้วใช่แล้วสิบปีหน้าต้องมีสองแสนฟ้า
ครับ สองหมื่นโลแล้ว สองแสน <laughs> ครับผม
สองแสนฟ้า ตอนนี้สวยมากนะครับ
ใช่ครับ
รถคันนี้ใช้งานได้ปกติทั่วไปในทุกสถานการณ์ออกต่างจังหวัดได้ไหม
โอเค ได้ครับ
ประหยัดน้ำมันไหม
ประหยัดครับใช่
ไม่ต้องรอชาร์จนะครับสองคือซ่อมที่ไหนก็ได้ถ้าหากว่ามันต้องเสียอะไหล่ไม่ต้องสต็อก
อะไรไม่ต้องสต็อก
ถูกต้องครับวิ่งหาทั่วโลกได้เลยวันนี้คุณขับรถจากกรุงเทพไปเชียงใหม่เรารู้สึกเอ้ยมันมีอะไรติดๆขัดๆนี่ครับคุณแวะเถินได้เลยจังหวัดตากแวะลำพูนเชียงใหม่เชียงรายได้หมดมันมีอะไหล่ทุกที่
ครับ
สมัยก่อนนะรถคันนี้เราขายอยู่ที่
สามแสนสองหมื่นเก้าพันครับ
ณปัจจุบันครับใครมีเงินตอนนี้และใครที่กำลังหาซื้อรถตอนนี้พูดได้คำเดียวเลยนะครับว่าคุณถือกำไรอยู่แล้วเพราะรถมือสองทั่วประเทศไทยย่อราคาลงเยอะมาก
คุณ ใช่ครับ ใช่ครับ
ณปัจจุบันไม่ถึง สามแสน ซึ่งไม่มีทางเป็นไปได้กับรถรุ่นนี้ครับณปัจจุบันรถรุ่นนี้ขายเพียง
สองแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นครับ
ถ้าหากว่าคุณเครดิตดีนะครับรถคันนี้ฟรีดาวน์ครับผ่อนแค่เพียงวันละสองร้อยบาทเท่านั้นเอง
ใช่ครับพี่
เรื่องจริงนะครับผ่อนแค่เพียงวันละสองร้อยบาทของแค่คุณมีรายได้เกิน หนึ่งหมื่นสองพัน บาทขึ้นไปฮะเงื่อนไขเราง่ายมากครับโทรหาน้องฮะ
สวัสดีครับ ผมมาร์คครับ ติดต่อมาร์คที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า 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 แปด ห้า แปด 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 มาร์คยินดีให้บริการครับ
ใช่แล้วล่ะครับและนี่คือน้องที่บริการดีเป็นอันดับหนึ่งของ dcar ครับซึ่งคนต่อไปก็จะบริการดีเป็นอันดับหนึ่งเช่นกัน
ใช่ครับ
นะครับเพราะทุกท่านที่เรา train จากเราทั้งหมดเราใส่ใจเรื่องของการบริการมากๆเพราะสิ่งที่เราขายเราไม่เรียกมันว่ารถนะครับเราเรียกมันว่า
คุณภาพครับ
และคุณภาพจะเป็นของคุณหรือไม่โทรหาน้องมาร์คนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ